ครับก็นะครับกลับมานะครับเจอกันอีกครั้งนะครับที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับผมได้ลงชุด ชุดฟันนะครับชุดสองตัวล่างนะครับแล้วก็เลขวิ่งบนล่างไปแล้วนะครับในงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนนะครับวันนี้มาตามสัญญานะครับมาตามสัญญาผมก็จะมาเทียบ ชุดหน่วยล่าง นะครับ ชุดปักหลักหน่วยล่างนะครับชนกันสองสูตรนะครับซึ่งก็จะมาจากสูตรนี้ นะครับซึ่งจะมาจากสูตรนี้นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกันยานะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกันยานะครับผมก็ ชุดนี้นะครับก็เข้ามาอีกแล้วครับเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็เลยจะมาเทียบให้นะครับมาเทียบให้เป็นสองสูตรนะครับเราก็จะมาดูว่าตัวเลขมันจะชนตัวไหน นะครับ ตัวเลขจะชนตัวไหนเราก็ มาดูกันนะครับมาเรามาดูว่ามันจะได้ประมาณไหนนะครับ สำหรับ สูตรหวยเทียบชน นะครับหลักหน่วยล่างสูตรที่หนึ่ง นะครับ สำหรับสูตรที่หนึ่งจะทำการใช้หลักพันบวกหลักร้อยนะครับ เราจะนำเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือหลักหน่วยและ เลขหน้าสามตัว นะครับครั้งที่ สองก็คือหลักหน่วยเหมือนกัน นะครับ แล้วก็เลขท้ายนะครับ เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับท้ายหน้าหน้าครั้งที่หนึ่งหน้าครั้งที่สองท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ย เราจะทำการบวกสองได้บวกสามคงที่นะครับซึ่งสูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะครับงวดที่แล้วก็เข้านะครับ ผมก็เลยจะมาเทียบให้ว่างวดประจำวันที่สิบหกเนี่ย มันจะได้ยังไงนะครับ เรามาดูกันนะครับสูตรหวยเทียบชนหน่วยล่างนะครับเทียบชนให้สองสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับหกบวกเก้านะครับเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกนะครับเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสอง เป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้า นะครับ เป็นยี่สิบแปด นะครับเราใส่แปด นะครับแปดเราทำการบวกสองคงที่นะครับแปดบวกสองนะครับเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์นะครับบวกสาม ได้สาม นี่ครับ สูตรที่หนึ่งเราได้แปดศูนย์สาม ทีนี้นะครับ เรามาดูสูตรที่สองกันนะครับ สำหรับสูตรที่สองนะครับจะทำการใช้หลักแสนบวกหลักหน่วยนะครับเราก็จะทำการบวกแปดคงที่ นะครับ ห้าบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดนะครับเป็นยี่สิบเราใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะครับได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองนะครับเป็นสาม สามบวกหนึ่งนะครับเป็นสี่ นี่ครับ เราก็จะได้ตัวเลขทั้งหมดนะครับสี่ตัวสำหรับสูตรที่สอง ทีนี้เรามาดูตัวชนนะครับ คู่ที่หนึ่งเราได้เลขศูนย์นะครับ นี่ครับ คู่ที่สองเราได้เลขสาม นี่ครับ แสดงว่างวดนี้เราได้สองตัว นั่นก็คือศูนย์กับสามทีนี้เรามาดูชุดสองตัวล่างนะครับในงวดถัดมา รางวัลที่หนึ่งออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปด สองตัวล่างออกแปดสามนะครับ แปดสามนะครับ นี่ครับฉะนั้นหลักหน่วยเราเราเข้าที่เลขสามนะครับตัวเลขแค่สองตัวเป็นงวดที่หนึ่ง นะครับ เรามาดูต่อนะครับในงวดที่สอง นะครับ เจ็ดบวกสองนะครับเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ด สิบหกบวกเจ็ดนะครับเท่ากับยี่สิบสาม เราใส่สาม ตัวแรกสามบวกสองนะครับเป็นห้า ห้าบวกสามนะครับเป็นแปด นี่ครับ เราก็จะได้ที่สามห้าแปด ในสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองนะครับสามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดนะครับสิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้าเราใส่เก้าไปเลยครับ เก้าบวกสองนะครับคงที่เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง นะครับ หนึ่ง เก้าบวกหนึ่งนะครับ ตัวนี้เราจะบวกหนึ่งนะครับท่านผู้ชม บวกหนึ่งบวกสองและบวกหนึ่งนะครับ เก้าบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบใส่ศูนย์ นะครับตัวนี้จะเลขศูนย์นะครับ ศูนย์บวกสองนะครับ ได้สอง สองบวกหนึ่งนะครับเป็นสาม นี่ครับ ฉะนั้นตัวเลขที่มันชนนี่ครับสูตรที่สองเราได้เก้าศูนย์สองสามสูตรที่หนึ่งเราได้สามห้าแปดตัวที่มันชนนี่ครับเลขสาม เราได้เลขสามนะครับ นี่ครับ ทีนี้เรามาดูนะครับเรามาดูรางวัลสองตัวล่างนะครับงวดถัดมานะครับออกแปดเจ็ดสามสองแปดหกร่างห้าสาม นะครับ นี่ครับ เราก็เข้าที่หลักหน่วยคู่เดียวครับงวดนี้ เป็นงวดที่สอง มาดูงวดที่สามนะครับ งวดที่สามนะครับสูตรหลักหน่วยนะครับสูตรที่หนึ่ง สามบวกสองนะครับเป็นห้า ห้าบวกศูนย์ ได้ห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบนะครับสิบเรานำศูนย์หลักหน่วย ใส่ไปเลยครับ ศูนย์ตัวนี้นะครับทำการบวกสองคงที่และบวกสามตามลำดับนะครับนั่นก็คือศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสามนะครับเป็นห้า นี่ครับ สูตรที่หนึ่งเราได้ศูนย์ สอง ห้าทีนี้นะครับเรามาดูสูตรที่สองกันนะครับ แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดนะครับเป็นยี่สิบสอง นะครับเราก็ใส่สองหลักหน่วย นี่ครับ สองเราทำการบวกหนึ่งคงที่นะครับสองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองนะครับเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก นะครับ สูตรที่สองเราได้สอง สาม ห้า หก สูตรที่หนึ่งเราได้ศูนย์ สอง ห้าทีนี้นะครับ มาดูตัวที่มันชนนะครับเราก็จะได้ที่เลขสอง คู่ที่หนึ่ง เลขห้านะครับเป็นคู่ที่สอง ในงวดนี้เราได้คู่ชนที่สองกับห้า ทีนี้นะครับเรามาดูเรามาดู สองตัวล่างในงวดถัดมานะครับรางวัลที่หนึ่งออกห้า หก เก้า สาม เก้า หนึ่ง สองตัวล่างออกเก้า สอง เก้า สองเราได้คู่สองนะครับในหลักหน่วยนะครับ ออกเก้า สอง นี่ครับ หลักหน่วยเราเทียบให้สองสูตรเราก็ได้คู่สอง นะครับก็เป็นงวดที่สาม ทีนี้นะครับเรามาดูงวดที่สี่ สูตรที่หนึ่งนะครับเก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามนะครับสิบสามบวกห้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดนะครับเท่ากับยี่สิบหก ตัวแรกที่เราได้นะครับก็คือหกใส่ไปเลยครับ หกเราจะเพิ่มไปสองแต้มนะครับบวกบวกสองของที่และบวกสามนะครับในสูตรที่หนึ่ง หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสามนะครับเป็นสิบเอ็ดเราใส่หนึ่งหลักหน่วย นี่ครับ สูตรที่หนึ่งได้หกแปด หนึ่งนะครับมาดูสูตรที่สองนะครับ ห้าบวกหนึ่งนะครับเป็นหก หกบวกแปดนะครับเป็นสิบสี่ใส่สี่ไปเลยครับ สี่บวกหนึ่งนะครับเป็นห้า ห้าบวกสองนะครับ เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นแปด นี่ครับ สูตรที่สองได้สี่ห้าเจ็ดแปดสูตรที่หนึ่งได้หกแปดหนึ่ง นะครับทีนี้เรามาดูตัวชน นะครับ เราได้ตัวชนที่เลขแปด นี่ครับ คู่เดียว ทีนี้เรามาดูรางวัลนะครับ รางวัลที่หนึ่งออกเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งนะครับเลขสองตัวล่างออกแปดแปดนะครับเบิ้ลอีกแล้วครับเบิ้ลเราก็ได้คู่แปดตัวเดียวนะครับ เราได้คู่แปดตัวเดียวนะครับหลักหน่วย เป็นงวดที่สี่ นะครับ เรามาดูงวดที่ห้านะครับงวดที่ห้า งวดที่ห้างวดล่าสุดจะเป็นยังไงนะครับ ห้าบวกแปด เป็นสิบสาม สิบสามบวกสองนะครับเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่นะครับ ยี่สิบสามใส่สามไปครับ สามบวกสองนะครับเป็นห้า ห้าบวกสามนะครับ เป็นแปด สูตรที่หนึ่งเราได้สามห้าแปด นะครับเรามาดูสูตรที่สอง เก้าบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบ สิบบวกแปดได้สิบแปด เราใส่แปด นี่ครับ แปดบวกหนึ่งนะครับเป็นเก้า นี่ครับ เก้าบวกสอง นะครับเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่ง บวกหนึ่งเท่ากับสอง นะครับ ตัวที่เราได้นะครับสูตรที่หนึ่งได้สามห้าแปดสูตรที่สองได้แปดเก้าหนึ่งสองเรามาดูตัวชนได้เลขแปด นะครับ ทีนี้เรามาดูรางวัลนะครับ ออกพิสดารมากนะครับออกพิสดารมากในรอบสองร้อยกว่าปีนะครับ เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด นะครับก็ทำให้โอ้โห เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดรางวัลที่หนึ่งมาดูรางวัลเลขท้ายสองตัวมันก็เพิ่มมาแค่แต้มเดียวก็เป็นเก้าแปด นะครับ แปดเราเอาอยู่ครับหลักหน่วย เราเอาอยู่ครับ นี่ครับ เราเอาอยู่ครับเข้ามาเป็น นะครับเป็นงวดที่ห้า นะครับห้างวดติดนะครับเทียบชนให้นะครับ หนึ่งงวด นะครับ สองงวด นะครับ สาม สี่ ห้า งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเทียบชนหน่วยล่างสองสูตร เก้าบวกเก้านะครับเป็นสิบแปด สิบแปดบวกห้า สิบแปดบวกห้าเท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหก นะครับเท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเจ็ดนะครับเท่ากับสามสิบหกนะครับใส่หกไปเลยครับเดี๋ยวผมทวนตัวเลขให้อีกครั้งนะครับเพื่อความมั่นใจ หกบวกสองนะครับเป็นแปด แปดบวกสามนะครับเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง นะครับ ทวนตัวเลขอีกครั้งนะครับหกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าเท่ากับสามสิบหกใส่หก นะครับโอเคครับสูตรที่สอง เก้าบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบหก สิบหกบวกแปด สิบหกบวกแปดเท่ากับยี่สิบสี่นะครับใส่สี่ สี่บวกหนึ่งนะครับเป็นห้า ห้าบวกสองนะครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นแปด นี่ครับมีชนแล้วนะครับ มีชนแล้วนะครับงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ สิบหกกย นะครับ หกสาม ตัวที่เราได้ชนนะครับ เราได้เลขแปด เราได้เลขแปด นะครับหลักหน่วย เราได้คู่ชนเลขแปดแล้วนะครับ นี่ครับ ก็คืออยากจะให้ตามสูตรนี้นะครับสูตรนี้นะครับงวดก่อนนะครับนี่ครับในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับสูตรนี้เข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับสิบสามงวดนะครับงวดที่แล้วนี่ครับ สิบสามงวดแล้วนะครับนั่นก็คือสูตรนี้นี่เอง นั่นก็คือสูตรนี้นี่เองนะครับสิบสามงวดแล้วนะครับ สี่ ห้า เจ็ด แปดสูตรที่หนึ่งอ่าสูตรที่สองนะครับสำหรับสูตรที่หนึ่งได้หก แปด หนึ่งตัวที่มันชนคือเลขแปด นะครับตัวที่มันชนคือเลขแปดฉะนั้นนะครับ มาดูชุดนี้ นะครับ ชุดสองตัวนะครับ นี่ครับ ชุดสองตัวนะครับในชุดหลักหน่วยนะครับเราได้สามหกศูนย์ ชุดนี้เราก็ มีหก นะครับมีหกนะครับ อันนี้ก็มีหกนะครับ ในชุดเทียบชนหลักหน่วยอ่าชุดสองตัวนะครับมีหกมันจะคนละสูตรกันนะครับมันก็ยังติดหกเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวก็ได้หกฉะนั้นนะครับตัวที่หนึ่ง ฟันธงไปเลยนะครับชุดหลักหน่วยล่าง อ่าตัวที่หนึ่งนะครับ x หก นะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองไม่ต้องพูดนะครับ เราจะได้แค่ชุดนี้ นะครับ เลขแปดแน่นอนนะครับ หน่วยล่างอ่ะ x แปด เป็นตัวที่สอง นะครับ ส่วนตัวที่สาม นะครับตัวที่สามผมจะมองสูตรนี้ นะครับผมจะมองสูตรนี้นะครับ ระหว่างห้ากับสี่ นะครับ ระหว่างห้ากับสี่ เจ็ดตัดไปครับเจ็ดน่าจะดับล่างนะครับ เจ็ดนะครับน่าจะดับล่าง เนี่ยตัวนี้น่าจะดับ นะครับตามสูตรที่ผมคำนวณเลขดับนะครับน่าจะเป็นเจ็ดดับอ่ะทีนี้ผมก็เหลือ สี่ ห้า หกมาแล้วนะครับสี่ ห้า อ่ะเป็นห้านะครับ ขอวางไปที่เลขห้านะครับ ส่วนท่านไหนที่อ่าไม่ชอบห้านะครับ ชอบในชุดนี้ท่านตัดเจ็ดไปได้เลยนะครับเจ็ดน่าจะดับก็จะเหลือสี่ ห้า แปด นะครับกับ หก หนึ่งตัวที่มันชนจริงเนี่ย ก็ได้ที่หก แปด ห้าฟันธงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ มาแน่นอนครับ นี่ครับหน่วยล่างนะครับ เราได้แล้วครับหน่วยล่างทีนี้เราก็ได้สรุปให้สักทีนะครับสรุปให้แล้วครับงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนนะครับฟันธง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลักหน่วยล่างเทียบชนสองสูตร สามสูตร กับตัวนี้นะครับสามสูตรเลยก็ว่าได้กับคนละสูตรกันนะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นอีกสูตรตัวนี้จะเป็นอีกสูตรนะครับเราคนละสูตรกันแต่ก็ยังติดหกทีนี้เราก็มาฟันให้ที่หก แปด ห้านะครับโอเคครับหลักหน่วยล่างเราได้แล้วทีนี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำสูตรเทียบชนหลักสิบล่างให้นะครับในคลิปหน้าแน่นอนสำหรับวันนี้ แอดก็ต้องลาไปก่อนนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคำนวณตัวเลขออกมานะครับ เรา จะสู้หวยล็อกเราจะสู้ ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ ต้องลาสมาชิกไปก่อนเจอกันคลิปหน้าในชุดเทียบชนหลักสิบล่าง สวัสดีครับ